โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นคุซัน ไอเอ แช่แข็งกล้องนะครับ ประชาดิเจอกันในเกมแล้วกันนะครับ จุ๊บ มาแล้วคุณผู้ชมมา ก็คุซันนะเป็นตัวที่เก่งนะบอกให้นะครับ โอเค ก็ช่วงนี้ผมไม่ได้ stream ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไร ผมขออภัยจริงๆนะครับ ผมติดทั้งสอบ ติดทั้งแบบไปแข่งเงี้ย หรือว่าติดสาว เอ้ยไม่น่าใช่ มากมายนะครับ แต่จังหวะนี้โซโลมันจะดึงธงแต่ผมไอซ์เอิร์สไปก่อนนะครับ ไอโซโลมันแพ้สถานะ จิ้ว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 ไอบาร์เฮ้ยทำไมไม่เข้าเลยวะ เฮ้ยทำไมไม่เข้าเลยวะ ตีไม่เข้าเลย ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ID นี้เป็น ID รองนะ sub โคตรน้อยอ่ะผมบอกเลย เราอาศัยความแบบได้สถานะแล้วกัน ตีไม่แรงแต่สถานะเราเยอะอะไรอย่างนี้แล้วกันนะ ไอซ์เบอร์ เฮ้ยมัน perfect dodge ได้วะ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ไอซ์เอส ตาย เอ้าตัวอะไรตาย แล้วจะมีตัวดึงธงระยะไกลหรือเปล่า แล้วโดนนะครับ ดูดิ ตีมันไม่เข้าแต่มันปาดเราโคตรแรงอ่ะ ดูดิไอซ์ เบอร์มาดิทีมบูทพอดีเว้ย เกือบตาย เกือบตาย แต่คุซันจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อมีสายวิ่งในทีมดีๆนะครับ คอยดึงให้นั่นเองนะ เฮ้ย ใครทำอะไร เฮ้ย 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 เป็นแค่สายโล่ เฮ้ย จะมาดึงธงอะไร แล้วจังหวะนี้ธงครบแล้วเราก็ทำการ ไอซ์เอสนะครับ นี่ทำให้โซโลมัน จะได้เล่นลำบากขึ้นนะ เพราะตัวมันแพ้สถานะนั่นเองครับ สวยชนะแล้วนะครับ จบไปสำหรับ คุซัน ไอซ์เอสนะครับ โอเค ก็เล่นอัดหลายคลิปเหมือนกันนะ เพราะว่า sub มันน้อยนะครับ ID นี้นะ มันเลยแบบหาคลิปยากครับ โอเค ไปแล้วครับคุณผู้ชม เจอกันซาเบอร์